ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ ไอ อ่ะมันง่ายกว่าที่คิดค่ะ
น่าจะเป็นสายที่โตได้ไวค่ะ
เอ่อเรียนกับ IMAI เนี่ย เพราะว่าคุณโฟกเลยค่ะ
แล้วก็ได้พูดคุยกับอาจารย์โฟกผมรู้สึกโอ้โห นี่สายปฏิบัติ
ก็ประทับใจกับอาจารย์โฟกอยู่แล้วครับ พอมีคอร์สใหม่ๆ แล้วก็มีอะไรอัปเดตเงี้ยก็เลยรีบมาเลยครับ
ใช้ลองอะไรก็คือเข้าใจได้ง่ายขึ้นไม่ยากอย่างที่คิด
รู้สึกว่าทำได้จริงครับ มันเห็นภาพเลยครับ
เอ่อเปิดโลกเลยครับ เอ ไอ ครับ
ทางทีมงานทำการบ้านมาดี คิดแบบเบ็ดเสร็จแล้วว่าวิธีการไปคุณจะต้องไปแบบไหน
ซึ่งเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างเลยครับ เอาไปทำเป็นโฆษณาตามอาชีพที่ตัวเองทำอยู่ก็ได้ครับ
ชอบครับชอบคลิปที่ที่พวกพี่ทำครับ ผมรู้สึกว่ามันดูแบบว่าน่าสนใจดี
อาจารย์เนี่ยก็แบบว่าพกของมาเต็มเลยนะครับ รู้จักกับ Lora นะครับ ก็อันนี้ก็คือแบบว้าวมาก
ก็ได้โปรแกรมที่รวมทั้งหมดเอาไว้ในที่เดียวกัน
กับว่าคุณโฟกหนึ่งสองสนุกสอนไม่กักแตกต่างจากที่อื่น
เอ ไอ ที่ชื่อว่า Lora ค่ะ เป็นทักษะที่น่าสนใจมาก มันสามารถที่จะทำและก็ขายได้จริง
IMAI เอามาสอนเนี่ย ผมคิดว่าเอาไปต่อยอดได้สบายเลยแล้ว
สิ่งที่ได้เลยก็คือเราสามารถเอารูปสินค้าของเราเนี่ยไปทำเป็นวิดีโอได้ค่ะ
เป็นกันเองมากค่ะ มีทีมงานคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด
ตัว Imgentic ดีที่เป็นของทาง IMAI เนี่ยสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าครบแล้วก็จบด้วยตัวตัวแพลตฟอร์มตัวนี้เลยนะครับ
อะไร Imgentic ไอตัวเครื่องมือเนี้ยแบบเว็บเดียวครบจบทุกอย่างอ่ะ
เอ่อ เอ ไอ เนี่ยค่ะ คนแล้วมาพูดตามสคริปต์แล้วมันสามารถทำปากกับเสียงให้มันลิงก์กันได้เลยเนี่ย มันสุดยอดมาก
ทำคลิปวิดีโอหนังสั้นหรือโฆษณาสั้นๆอย่างเงี้ยเออ เอ ไอ ก็สามารถทำให้เราได้อะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปจ้างใคร
การ gen ภาพหรือว่าคุณภาพสีของตัวละครเหมือนเป็นคนจริงๆ
ที่ชอบส่วนตัวนะครับในในเวิร์กช็อปครั้งนี้ก็คือได้มีผลงานของตัวเองครับ
ที่นี่ให้ความรู้ดีนะแน่นนะฮะสองวันเนี่ยคือแบบว่าทำเป็นเลย
เป็นอะไรที่แบบคุ้มมากแล้วก็อยากจะให้มาลงเรียนกันเยอะๆมากๆเลยครับ
ใครที่อยากหาคอร์ส เอ ไอ นะผมบอกเลยว่าอาจารย์โฟกตัวจริง ตัวจริงเรื่อง เอ ไอ อันนี้ผม confirm นะครับ
เรียนก่อนได้ก่อนได้ความรู้ก่อนได้เงินก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อมูลสองวันนี้อัดแน่นมากๆคุ้มมากกับค่าคอร์สที่เสียมา
เดี๋ยวเขาน่าจะชวนเพื่อนมาอีกนะครับ
ผมเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนอยากได้แล้วก็อยากรู้นะครับ ก็ขอเชิญทุกคนถ้ายังคิดอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องคิดแล้วครับ ตัดสินใจลงสมัครมาเจอกันเลยครับ